สืบสานตำนานมวยไทย ให้ก้องไกลสู่สากลโลก สารมวยไทย สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยด้วยนะครับ ถ้าจะพูดถึงเส้นทางของเจ้าตะวันฉายครับ ในกติกาคิกบ็อกซิ่งในรุ่นเฟเธอร์เวทครับ เนื่องจากเจ้าตัวณปัจจุบันตอนนี้ครับก็เพิ่งป้องกันแชมป์มวยไทยกับทางด้านซุปเปอร์บอนสิงห์มาวิน โดยการชนะคะแนนไปแบบครบยก ห้า ยกแบบสุดมันครับ และทางด้านเจ้าตัวของตะวันฉายครับ ก็บอกว่ามวยไทยของตัวเองเนี่ยที่สุดของที่สุดแล้วครับสำหรับการชนะรุ่นพี่ซุปเปอร์บอนสิงห์มาวินครับ เนื่องจากซุปเปอร์บอนเองครับก็ถือว่าเป็นที่หนึ่งของประเทศเหมือนกันครับ The best of the best แต่วันนี้ตะวันฉายก็ทำได้แล้วครับ และตะวันฉายก็ประกาศออกไปอีกนะครับ ว่าจะตามล่าเข็มขัดคิกบ็อกซิ่งในกติกาที่หลายคนมองว่าตะวันฉายยังทำได้ไม่ดีพอครับ แต่ทางด้านกติกาคิกบ็อกซิ่งครับก็มีชิงกิตอาราซอฟครับ โอ้โห ถือว่าถือครองทั้งสองเส้นไว้เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเส้นจริงในกติกาคิกบ็อกซิ่งและก็เส้นเฉพาะกาลครับก็อยู่กับเจ้าตัวเองด้วยครับ และทั้งนี้เองครับเส้นทางของเจ้าตะวันฉายครับที่จะต้องเดินไปในกติกาคิกบ็อกซิ่งครับ และวันนี้เองครับเราก็จะมาพูดในประเด็นด่านหินอีกด่านหนึ่งครับกับทางด้านตะวันฉายที่ต้องเจอกับด่านหินในกติกาคิกบ็อกซิ่งจะผ่าด่านไปตามล่าเข็มขัดกับทางด้านชิงกิตอาราซอฟครับถือว่าเป็นด่านหินที่สำคัญครับก็คือเจ้ามารัตกิกอเรียนคนนี้นี่เองครับที่ทางด้านชิงกิตอาราซอฟครับป้องกันแชมป์ในการได้แชมป์จากซุปเปอร์บอนมาครับก็ถือว่าเป็นคู่ปรับเก่าที่เคยเจอกันครับชิงกิตกับมารัตในอดีตครับแล้วก็มารัตเป็นผู้ชนะคะแนนแต่มาล้างตาในไฟที่ป้องกันแชมป์ได้ครับสำหรับทางด้านชิงกิตอาราซอฟครับก็ถือว่าเรื่องพลังหมัดของเจ้ามารัตครับแล้วก็ร่างกายที่ดีเยี่ยมโอ้โหนึกว่ารถถังเลยครับเดินบี้เดินเบียดอัดอย่างเดียวครับพลังหมัดครับทางด้านชิงกิตอาราซอฟตอนที่ชิงแชมป์ครับก็เกือบเอาตัวไม่รอดเหมือนกันครับและทางด้านตะวันฉายโดนตั้งโจทย์มาแบบนี้ครับแฟนมวยจะมองว่ายังไงบ้างครับว่าสู้ได้หรือสู้ไม่ได้เดี๋ยวเราไปฟังแฟนมวยวิเคราะห์กันเลยครับถ้าเกิดได้เจอด่านหินด่านนี้จริงๆครับมาเปิดแรกแหกมันที่คอมเมนต์ที่หนึ่งเลยครับได้เวลาพิสูจน์ของจริงแล้วครับไม่ต้องกลัวครับมองแล้วสูสีครับใครพลาดโดนก่อนแค่นั้นเองครับมารัดหมัดหนักอึดทนส่วนตะวันฉายได้ลูกฉาบฉวยสมองมวยครับบล็อกหมัดได้ดีแค่นั้นเองครับเสริมเข่าเยอะๆลูกถีบให้ดูบัวขาวเวลาเจอมวยหมัดจะมีแต่เข่าเสียบตลอดเลยครับไม่ต้องไปปล้ำจับในครับทางด้านมารัตเองครับโอ้โหก็ถือว่าเป็นมวยถ้าเกิดว่ามองมวยเนาะก็ถือว่าเป็นมวยเดินบุกเดินบี้ครับแต่ว่าสิ่งที่น่ากลัวของเขาก็คือพลังหมัดที่เองครับแต่แฟนมวยคนนี้ก็เชื่อมั่นครับว่าตะวันฉายครับเรื่องของการฉาบฉวยครับแล้วก็ทำร่างกายเตรียมให้มันสุดยอดหน่อยก็ถือว่าเอาอยู่ครับสำหรับสมองมวยของตะวันฉายครับ ท่านต่อมาครับยากอยู่นะครับด้วยความถนัดของกติกาคิกบ็อกซิ่งซึ่งทำให้คะแนนยากกว่ามวยไทยครับต่อยโดนก็ใช่ว่าจะได้คะแนนนะครับต้องเข้าเป้าเท่านั้นนะครับ ท่านต่อมาครับถ้ากติกาไม่ใช่มวยไทยมองยังไงตะวันฉายก็สู้ไม่ได้ครับไม่ได้ดูถูกนะครับแต่คนนี้หนักจริงครับของแท้ตะวันฉายควรจะเก็บประสบการณ์ไปก่อนครับแต่ถ้าเป็นกติกามวยไทยก็ว่ากันไปอย่างครับเพราะตะวันฉายต่อยกติกาคิกบ็อกซิ่งแล้วเหมือนต่อยไม่ออกช้าไปเลยครับจริงๆประเด็นนี้ก็น่าสำคัญนะครับเนื่องจากตะวันฉายเองครับหลังจากที่เตะแขนดาวิดคิเรียหักมาเนี่ยครับแล้วก็มาเจอกับทางด้านโจณัฐวุฒิครับซึ่งวันนั้นเองโจก็เป็นมวยแทนจากที่ตะวันฉายจะได้เป็นคู่เอกนะครับหลังจากไฟต์วันนั้นเองครับแฟนๆก็มองว่าทางด้านตะวันฉายครับฟิตฟอร์มหรือเปล่าครับจริงๆครับทางด้านตะวันฉายเองครับแอดมินมองนะครับว่าซ้อมมวยไทยไปชกมวยไทยเพื่อป้องกันแชมป์มวยไทยครับเรื่องของความหนักเรื่องของความแน่นของอาวุธครับตะวันฉายเตรียมไปเยอะแน่นอนครับแต่มาเปลี่ยนกระทันหันครับให้ชกกติกาบ็อกซิ่งทางด้านตะวันฉายเองครับต้องเข้าใจนักมวยด้วยครับโอ้โหเปลี่ยนแทบไม่ทันอันนี้แอดมินเข้าใจในที่ตะวันฉายสื่อออกมาให้เราพยายามเข้าใจนะครับแต่ก็เป็นประเด็นสำคัญครับว่าไฟหน้าถ้าชกกติกาคิกบ็อกซิ่งรอดูความพริ้วของตะวันฉายจะเกิดขึ้นไหมไฟหน้าครับท่านต่อมาครับบอกว่าใช้ศอกไม่ได้จังหวะแทงเข่าปล้ำตีไม่ได้ถือว่าตะวันฉายเสียเปรียบครับประสบการณ์เยอะขนาดชกกับซุปเปอร์บอนในกติกามวยไทยยังเกือบแพ้เลยครับส่วนตัวผมเองมองว่าหินสุดๆครับสำหรับมารัตเพราะมวยต่างชาติออกมาใช้หมัดระยะประชิดตัวได้ดีครับก็ยังว่าครับรอดูกติกาคิกบ็อกซิ่งครั้งต่อไปของเจ้าตะวันฉายครับเนื่องจากสำหรับมวยไทยณตอนนี้คนทั้งประเทศครับอยากจะพูดแทนตะวันฉายเลยครับว่าเรื่องของมวยไทยไว้ใจผมเหมือนที่หมอเสงพูดนะครับเรื่องสมุนไพรไว้ใจผมครับแต่เรื่องของกติกาคิกบ็อกซิ่งครับก็เหมือนตะวันฉายบอกแหละครับว่าคนเรามันก็ไม่เก่งมาตั้งแต่เกิดหรอกครับเดี๋ยวรอดูไฟต์ต่อไปครับว่าเจ้ากันตะวันฉายครับในเรื่องของกติกาคิกบ็อกซิ่งจะเฟี้ยวกว่านี้กว่าที่เจอกับทางด้านโจณัฐวุฒิไหมครับ ท่านต่อมาครับบอกว่าตะวันฉายไม่กลัวอยู่แล้วครับเพราะเขามีดีที่แข้งซ้ายและที่สำคัญตะวันฉายเป็นนักมวยที่ไม่ออกอาวุธสุ่มสี่สุ่มห้าถ้าไม่เน้นจริงและอีกอย่างสมองมวยของตะวันฉายเป็นเลิศครับหานักมวยที่ต่อยสมองมวยแบบนี้ยากครับยอมรับว่าเด็กคนนี้ฉลาดมากๆครับท่านต่อมาครับถ้าเกิดว่าคู่นี้เจอกันครับก็เข้าเลยครับทางด้านมารัตก็เคยชนะทั้งบอลและก็ชิงกิตถือว่าเหมาะสมจริงๆครับถ้าเจอกันกับตะวันฉายครับ ท่านต่อมาครับต่อยกับพวกหมัดหนักต้องเตะให้โดนบ่อยครับแล้วปิดหมัดให้ดีครับเตะต้องแรงพอจะหยุดเขาได้ครับถือว่าชนะเลยครับจริงๆถ้าเกิดว่าตะวันฉายเจอกับมารัตครับโอ้โหเรื่องนี้ครับถ้าไปเดินบุกเดินบี้ครับน่าจะสู้ไม่ได้แน่นอนครับสำหรับทางด้านเจ้าบัลลังก์อย่างชิงกิตอาราซอฟครับถ้าเกิดว่าตะวันฉายสวมหัวใจชกแบบชิงกิตครับใช้ความแพรวๆใช้หลักเหลี่ยมแล้วก็พาเดินยกครับผมว่าทางด้านมารัตเองครับน่าจะต้อนไม่จนสุดท้ายก็เป็นของเราครับท่านต่อมาครับบอกว่ามารัตไม่ชอบมวยเตะครับกับมวยถีบตะวันฉายมีหมดครับแต่จะต่อยให้มารัตน็อกมันก็ค่อนข้างยากครับต้องเตะแขนหรือก้านคอเท่านั้นครับสำหรับจะเอาชนะมารัตโอ้โหครับสำหรับร่างกายของเจ้ามารัตครับโอ้ถ้าใครเคยดูหนังสามร้อยครับโอ้โหนึกว่าสปาร์ตันเลยครับสำหรับทางด้านมารัตเองครับตัวใหญ่จริงๆครับโอ้โหมองหาประตูน็อกแทบไม่เจอเลยครับท่านต่อมาครับบอกว่าตะวันฉายสู้ได้ครับนาทีนี้อย่าบวกหมัดก็เป็นพอครับถีบกับเตะต้นแขนเยอะๆครับหลงไปบวกเมื่อไหร่อาจจะหลับได้มารัดหมัดหนักกว่าชิงกิตอีกนะครับท่านต่อมาครับอึดทนกว่าวัวอีกนะครับคนนี้ครับแต่ช้าครับหมัดหนักมากๆถ้าโดนก็หลับเลยครับโอ้โหครับก็ยังว่าครับพลังหมัดของพี่แกเนี่ยโอ้โหรุนแรงจริงๆครับโอ้โหถ้าโดนเปี้ยงสองเปี้ยงมีสิทธิ์ร่วงได้เลยครับสำหรับมารัตคนนี้ครับขนาดชิงกิตเองครับไฟนั้นครับโอ้โหป้อแป้เลยครับโดนทีต่อทีครับขนาดไม่ให้โดนชกครับพยายามล่อเป้าทางด้านมารัตแต่พลาดโดนทีไรก็เสียแวบทุกทีเลยครับท่านต่อมาครับนับจากครั้งล่าสุดที่ตะวันฉายแพ้น็อกครับการบล็อกหมัดก็ดีขึ้นมากครับแข่งออกแต่ยกแขนสวมหมวกกันน็อกแน่นครับไฟที่เจอกับโจก็ทำได้ดีครับนาทีนี้ตะวันฉายน้องมันคงยืนซดได้หมดแหละครับแต่ก็ยังว่าครับหมัดมวยของมันโดนกันได้ไปให้สุดที่สามกติกาแบบสแตมเลยครับตะวันฉายก็ถือว่าต้องรอลุ้นต่อไปครับสำหรับเส้นทางกติกาคิกบ็อกซิ่งของทางด้านเจ้าตะวันฉายคนนี้ครับถือว่าน่าสนใจครับสำหรับกติกานี้ครับเพิ่มความมันในวงการมวยในรุ่นเฟเธอร์เวทขึ้นมาเองครับโอ้ไม่ว่าจะเป็นซูเปอร์บอนครับชิงกิตมารัตไทฝุ่นโอ้โหมีหลายคนครับสำหรับรุ่นนี้ครับมันแน่นอนมีแต่ตัวท็อปท็อปทั้งนั้นเลยครับก็ถือว่าพอหอมปากหอมคอกันไปครับสำหรับตะวันฉายที่จะเจอกับทางด้านมารัตในกติกาคิกบ็อกซิ่งในเส้นทางแชมป์บัลลังก์คิกบ็อกซิ่งครับก็ถือว่าเป็นอีกเส้นทางหนึ่งครับสำหรับทางด้านตะวันฉายที่ต้องไต่เต้าไปเรื่อยๆครับเพราะว่าเจ้าของบัลลังก์ครับโอ้โหในกติกานี้ชิงกิตอาราซอฟครับแข็งโป๊กทั่วแผ่นเหมือนกันครับสำหรับคนนี้เองครับแต่ก็ไม่มีอะไรยากสำหรับการฝึกฝนครับตะวันฉายเองครับคงผ่าด่านนี้ไปได้ไม่ยากครับเดี๋ยวเป็นกำลังใจกับเจ้ากันตะวันฉายในเส้นทางคิกบ็อกซิ่งเส้นทางนี้ด้วยครับในวันนี้เวลาหมดหมดเวลาครับเจอกันใหม่ในประเด็นหน้าวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ